สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชัยชนินสุขมีนะครับ
ผมธนสิทธิ์จรุนศักดิ์ครับ
ครับพวกเราสองคนนะครับทำ Project เรื่องนะครับ การควบคุมมอเตอร์โดย PLC นะครับ
ครับ
ซึ่งมา PLC ที่เราใช้ก็เป็นของ Schneider นะครับ เป็น Torpedo ของ Schneider ซึ่งอุปกรณ์หลักๆของเราเนี่ยก็จะมี 2 ส่วนด้วยกันก็คือกล่องควบคุม แล้วก็เป็นสายพานนะครับ คือเราใช้ PLC ควบคุมมอเตอร์ แล้วก็ไปคุมสายพานอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผม
สำหรับโหมดการ run เนี่ยการสั่งมอเตอร์ run ก็จะมี 2 โหมดก็คือเป็นโหมด auto กับโหมด manual นะครับ โหมด manual นี่ก็เป็นโหมดธรรมดานะครับ ก็จะมีการสั่งสตาร์ทแบบ4แบบด้วยกันก็คือ direct online ไปหน้านะครับ direct online reverse ถอยหลังนะครับ แล้วก็เป็น soft start แล้วก็เป็น VSD นะครับ ส่วน auto เนี่ยเราก็จะเป็นการประยุกต์ใช้งานมอเตอร์อีกระดับหนึ่งร่วมกับเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ ก็คือเป็นการเช็คใช้เซ็นเซอร์เพื่อเช็คตรวจจับโลหะได้นะครับ
ครับแล้วก่อนจะมาดูการทำงานเนี่ยเรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์หลักๆของเราก็จะมีเนี่ยครับ PLC ครับจะเป็นตัวควบคุม PLC ตรงนี้เราจะใช้แทน วงจรส่วนของวงจรควบคุมมอเตอร์นะครับ แล้วก็วงจรกำลังตรงนี้เราก็จะต่อผ่าน ตรงนี้จะเป็นตัว Direct Start นะครับ โดยที่ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมีตัว Over Current Relay อยู่ภายในตัวนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะค่อนข้างมีระบบ protection ที่ดีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้เพื่อการ สตาร์ทแบบนุ่มนวลหรือว่าที่เราเรียกว่า soft starter นั่นเองครับ ตัวนี้จะเป็น magnetic contactor นะครับ ครับผม ก็หลักๆอุปกรณ์ของเราก็มีแค่นี้ครับอ๋อตัวนี้ครับลืมครับ ตัวนี้เป็น VSD นะครับผม ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการทำงานกันครับว่า Project ของเราทำงานกันยังไงบ้างนะครับ เชิญเลยครับ
ครับ พอเริ่มแรกเนี่ยเราก็จะเปิดเบรกเกอร์ตัวเมื่อกี้ครับ แล้วก็ไฟ3เฟสก็จะขึ้นเป็น3เฟสนะเฟส R S T นะครับ
ครับ
แล้วก็ไฟ standby จะขึ้น การใช้งานก็คือว่าเราต้องเลือกก่อนว่าเราจะ run แบบ auto หรือ manual ตั้งแต่กล่าวไปตอนแรกแล้ว สมมติถ้าเราเลือกเป็น manual ขึ้นมานะไฟ manual ก็จะติดนะครับ ต่อไปเราก็จะเลือกการสตาร์ทแต่ละแบบได้นะครับ เช่นเราเลือก VSD เข้าไปนะครับ ปั๊มนะครับ แล้วก็เลือกปุ่มกดปุ่ม start นะครับ แล้วก็ไฟก็จะขึ้นมาที่ปุ่ม run ก็คือพร้อมที่จะวิ่งแล้วแต่ VSD มีข้อแม้คือว่าเราต้องสั่งการก่อนว่าให้มันไปหน้าถอยหลังนะครับ หรือว่าให้มัน run แบบความเร็วเท่าไหร่ หรือว่าปรับความเร็วได้นะครับ ก็ทำได้หมดนะครับ
ครับ แต่วันนี้เราจะโชว์แค่คร่าวๆแล้วกันนะครับ
คร่าวๆลองดูครับลองไปหน้านะครับ ไปหน้าดูนะครับ
ไปหน้าครับ
แล้วก็ปรับ speed ที่ 25 เฮิรตซ์ครับ
มันจะปรับความเร็วที่เราตั้งไว้จะปรับได้2ค่านะครับ ก็คือ 25 เฮิร์ตซ์กับ
ครับ
50 เฮิร์ตซ์นะครับ
ก็25 เฮิรตซ์ก็ดูได้ที่ช่องนี้มันขึ้น 25 เฮิรตซ์นะครับ สมมติถ้าเราลองเพิ่มความเร็วดูนะครับ ผมตั้งอีกความเร็วนึงก็คือเป็น 50 เฮิรตซ์ก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็มอเตอร์สายพานก็จะเร็วขึ้นนะครับ นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ Project ของพวกเรานะครับ
ครับผม
โอเค stop นะครับ
ครับผมครับก็ถ้ามีความสนใจยังไงก็เชิญลงมาดู Project ของเราได้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ